ขอบคุณอุทยานแห่งชาติ เขาใหญ่นะฮะ ที่ได้ทำทางเดินมาให้เรา เวอร์วังขนาดนี้ อยากให้ถนนที่บ้านดีอย่างนี้จังเลย ก็ เรียกว่าเทคอนกรีตตลอดทางนะฮะ เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติ นี่เราเห็นป้ายประกาศด้วย งดเข้าเที่ยวชมน้ำตกระหว่าง สิบเจ็ดนาฬิกาถึง หกนาฬิกา เพราะจะได้อันตรายจากสัตว์ป่า เป็นยังไงบ้าง เป็นความปลอดภัยนะฮะ ที่ รู้สึกว่าเห็นป้ายแล้วก็ทำให้รู้สึกอุ่นใจยิ่งขึ้นว่า ถ้าหากว่าเรามาเที่ยวที่นี่แล้ว เราจะไม่ได้อันตรายจากสัตว์ป่าเลย อุ๊ย เราเห็นมูลช้างด้วย และเห็นร่องรอยของเขาเห็นไหมฮะ เป็นทางเข้าไป แสดงว่าเราใช้ทางร่วมกันระหว่างคนกับสัตว์ โอเค เรารู้สึกอุ่นใจมากๆเลยค่ะ เนี่ยคุณ ความที่ทางเดินอ่ะ ดีเบอร์เนี้ย ไม่ต้องไม่กลัวหรอกว่าจะเดินป่าไม่ไหว เพราะว่า ดูซิ ทางคอนกรีตดีกว่าแถวหน้าบ้านฉันอีก ใครกลัวหลงป่านะ หลงให้ถีบจริง สวัสดีทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่น้ำตก เอ่อ เหวนรก คุณรู้ไหมว่าน้ำตกทำไมถึงเหวนรก ความที่แบบว่า มันสูงมากแล้วก็แบบไหลแรงในช่วงฤดูนี้เลย ตั้งแต่เดือนกันยา มิถุนากันยาสิงหาตุลา มันก็จะเกิดแบบความอลังการขนาดนี้นะคุณนะ แต่ว่าน้ำมันอาจจะไม่ใสเพราะว่าเป็นน้ำป่าใช่ไหม แล้วก็ เกิดมีเหตุการณ์บ่อยๆครั้งที่สัตว์ป่าบางชนิดอย่างเช่นช้างเนี่ยเขาก็หล่นลงมาไหลลงมาตามน้ำตกเพราะว่ากระแสน้ำมันแรงมากนะฮะละอองทันทีเลยแล้วเกิดเป็นลมตลอดเวลานะ เออคุณฟินมากๆอ่ะ ถ้าคุณจะแต่งหน้าลงมาถ่ายรูปตรงนี้จะต้อง บอกเลยว่า ต้องกันน้ำหมดทุกอย่างนะจ๊ะ เพราะว่ามันเป็นละอองแล้วตอนนี้เปียกหมดแล้วเนี่ย เสร็จแล้วกินยาพาราก่อนกลับด้วยนะ เพราะว่าอาจจะแบบเกิดอาการแบบป่วยได้อะไรได้อย่างนี้ อากาศก็เย็นสบายนะ แล้วก็ทางเดินก็เดินง่ายมาก อุทยานแห่งชาติได้ทำการแบบ ลาดปูนเข้ามากิโลกว่าๆคุณเดินแบบหลับตาเดินเข้ามายังเดินถูกเลยอะ คือใครหลงรถตกจริงๆเอาจริงๆเอาอย่างนี้นะฮะ ความเก๋ของน้ำตกเหวนรกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า หล่อนไม่ต้องลงไปข้างล่างนะจ๊ะ น้ำมันกระเซ็นขึ้นมาโดนเองคือกลับขึ้นไปก็เปียกกันทุกคนน่ะ จุดเนี้ย เออ ใครบ่นบอกอยากเล่นน้ำอยากเล่นน้ำอ่ะไม่ต้องไม่ต้องลงไปนะจ๊ะละอองกระเด็นขึ้นมาค่ะ จุดนี้ เฮ้อ สรุปแล้วกลับไปป่วยปะเนี่ยเออ คุณพอเราขึ้นมาจากน้ำตกได้ใช่ไหม เราไม่ได้โดดลงไปหรอกนะแต่ว่า มันก็คือเปียกอะ เพราะว่า ความกระเซ็นอะความกระเซ็นของน้ำอะมันก็แบบพวยพุ่งขึ้นมานี่ปัญหาของแบบผู้หญิงผมยาวอะเมื่อแบบมีความผมเปียกเห็นไหมเราต้องมีการสะบัดผมเล็กน้อยเราก็ต้องจับหลักให้มั่นอย่างนี้ค่ะ ต้องสะบัดผมค่ะ นะคะ สวยสะบัดไม่ได้เดินข้างบนต่อไหมคะดูสิ มีความ มีความมีความเหวนรกค่ะความสูงชัน ไปอะไรอีกยาวไกลมากเลยในจุดนี้ สะบัดผมได้นะจ๊ะ ได้อีกค่ะได้อีกค่ะอันนี้ ชื่อลำธารอะไรไม่รู้ลืมชื่อ แต่ว่า ก็เป็นสะพานเดินดีๆอย่างนี้แหละแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเดินระยะทางหนึ่งกิโลเมตรนี้ เราก็ขอเสนอทางลัดนะคุณทางลัดก็ง่ายๆคุณแค่โดดลงไปเนี่ย โดดลงไปในลำธารเนี่ยแล้วเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งประมาณ เจ็ดแปดร้อย เมตรคุณก็จะลอยไปลงที่น้ำตกเองโดยที่คุณไม่ต้องเดินเลย สบายจะตาย นะถ้าอยากจะลงทางลัดก็โดดลงไปเดี๋ยวก็ลงไปที่น้ำตกแล้วไปเจอกันข้างล่างเลยทีเดียว โอเคนะเข้าใจตรงกัน